ฮัลโหล จะพาเพื่อนๆมาชมคอนโดเดอะทรีดินแดงราชปรารภกันนะคะ เป็นคอนโดใจกลางเมืองใกล้เซ็นทรัลพระราม 9 อโศก พารากอน อนุสาวรีย์ โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลพระมงกุฎหรือว่ารามาเป็นต้นนะคะ เปิดประตูห้องเข้ามาจะพบกับ 1 ห้องนั่งเล่น พร้อมกับ built-in แบบมูจิมินิมอล มีชั้นวางทีวี มีโต๊ะทำงานหรือว่าจะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือก็ได้ มี 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว ประกอบไปด้วยซิงค์ เตาไฟฟ้า แล้วก็มี built-in ชั้นเก็บของเหนือศีรษะ มีชั้นวางรองเท้าเป็น built-in ติดกับโซนระเบียงรับวิวธรรมชาติได้เต็มที่ และมี 1 ห้องนอนก็คือแยกห้องเป็นสัดส่วนได้อย่างชัดเจน เข้ามามีตู้เก็บของ built-in ตู้เสื้อผ้า built-in และไฮไลท์ก็คือ หน้าต่างขนาดใหญ่ มีวิวสระว่ายน้ำ วิวทางด่วน เป็นวิวทิวทัศน์ที่เห็นแล้วสบายหูสบายตา ไม่มีเสียงทางด่วนรบกวนอย่างแน่นอนค่ะ หากสนใจ inbox มาทางนี้เลย